เมื่อคืนนี้เสียงหมาเห่ารถ เห่าเบิดคืนครับพี่น้อง นอนก็บ่ได้ จักมันเห่าหยัง เบิ่งในกล้อง นอนเบิ่งในมือถือ มันเห่าเอาเป็นเอาตาย คือจั่งมันมีอีหยังอยู่นี่ เออ เบิ่งเบิ่ง นอนเบิ่ง โอ้ย แล้วมันก็ดึกๆ ก็เป็นเปลี่ยวๆ เนี่ย ก็บ่อยากลงมาเบิ่ง ก็เลยแต่จ้องเบิ่งในกล้อง แล้วก็เบิ่งแล้วมันก็เห่า มันก็ถอย เห่าถอย ก็เบิ่ง ออกมาจ้อง ลองเบิ่งทางหน้าต่าง บ่คือละ ตัดสินใจลงมาเบิ่งพี่น้อง มันหยัง มันหยังวะ โอ้ย มันงูหรืออิหยัง ส่องหาบัดเนี่ย ส่อง ส่อง ส่องเบิ่ง นั่น มันมีหยัง มันคือเห่าอยู่ใต้ล่างเนี่ย เฮาก็เป็นตาย้านแน่นะครับ ก็เลยบ่ทันได้กล้าเข้าใกล้ มันหยังวะ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก มันก็บ่มีอิหยังเด้ล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้เข้าไปใกล้เบิ่ง ว่ามื้ออื่นเช้าแจ้งมา สว่างค่อยสิเข้าไปเบิ่ง คันแม่นงูเหลือมงูหยังมันก็สิต้องเหลียวเห็นนะ เพราะว่ามันก็เป็นแปลนโล่งๆ โอ้ย มี มันบ่มีอิหยัง มันสิเห่าหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วบ่มีหยังก็ตัดสินใจว่าปล่อยมันเห่าอยู่นี่ล่ะ อืม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแจ้งมาสิค่อยมาเบิ่ง ถามว่ามึงเห่าหยัง มึงเห่าหยัง <laughs> มันก็บ่บอก <laughs> เออ สิตื่นมั้ง ก็เลย อ่ะ ปล่อยมันเห่าอยู่นี่ล่ะ นอนเบิ่งเทิงรถ เออ เทิงเฮือนนั่นล่ะ อ้าว แจ้งมาก็บ่มีหยังเด้ล่ะพี่น้อง จ่างป่างอยู่ บ่มีหยังจักอย่าง หรือว่ามันสิบอกอีหยังเฮาจักอย่าง มื้อนี้วันที่ สิบหก เด้พี่น้อง สิบหก กันยา มันประมาณเที่ยงคืนน่ะ เข้าวันที่ สิบหก แล้วอะ <laughs> อันนี้คิดว่านะ คิดเองนะ อันผู้ใดบ่มีโตก็ลองเสี่ยงเบิ่งจักหน่อยก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย สองเจ็ดศูนย์สาม นะ คันหาโชคหาหมาน บอกไปซั่นละ แต่ว่ามันต้องมีอีหยังจักอย่างนะ มันค่อยเห่า แต่มาเบิ่งน่ะมันก็บ่มีเด้ครับพี่น้อง เอา เอา ฝาก ฝากให้เบิ่งซื่อๆ ดอกพี่น้อง โชคหมาน โชคหมาน